สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ มาทักทายอีกแล้วนะคะนำงานสวยๆมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ เรียกว่าลายนางฟ้ากับลายนางสนมนะคะ คัดมาเอง รับรองถูกใจแน่นอนนะคะ ขนาดของงานมากกว่าหนึ่งคูณสองเมตร เป็นลายนางฟ้า แล้วก็ลายนางสนมนะคะ สีจริงจะมีออร่าสวยกว่านี้นะคะ งานที่มีความปราณีตดูการทอ ก็รู้เลยว่างานได้มาตรฐานแล้วก็ปราณีตจริงๆ ลายคมชัดมากๆนะคะ สีสวยด้วย ที่สำคัญก็เป็นงานที่มีความปราณีตมีน้ำหนัก หน้าก็กว้างด้วยสีก็สวยด้วยนะคะ ราคายังเบาด้วย สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทยังพูดคุยกันได้ ส่งฟรีนะคะ ทางร้านอาบน้ำยามาแล้ว สายก็คัดเฉพาะงานที่ถูกใจที่ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นงานสวยนะคะ เช็คเรียบร้อยแล้วงานสวยแน่นอนค่ะ สวยมากๆค่ะ มีสองชิ้นงาน ใครชอบลายนางฟ้าก็จัดไป ใครชอบลายนางสนมก็จัดไปเช่นกัน ไม่ผิดหวังทั้งสองชิ้นงาน ที่สำคัญนั้นราคาไม่แพงด้วยนะคะ พิเศษสุดๆ เนื้องานสวยราคาไม่แพง และก็เป็นงานที่มีความปราณีตลายคมชัด ไม่มีสเปะสปะแน่นอนนะคะ สวยแน่นอน ทักทายมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี งานสวยมันนี้แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะสองชิ้นงานนั้นมีเชิงบนล่างคู่สวมใส่สบาย ใส่ด้านบนลงล่าง ใส่ด้านล่างขึ้นบน ก็ไม่ผิดแน่นอนไม่มีปัญหานะคะ สวยแน่นอนค่ะ ลายคมชัด รับรองได้แล้วก็ถูกใจแน่นอนราคาไม่แพง ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน